อ้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ช่องยาโฮริซังนะคะผมวันนี้ก็ มาเล่น Free Fire นะคะ อีกแล้วค่ะ ยี่สิบห้าก็วันนี้ช่วงนี้เรียนนะคะเพราะไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้นนะ อ๋อ อืมเอาวุ้นเข้าไป โอเค ใส่บลูทูธอยู่นะคะ ก็ใส่อยู่ปะเออใส่อยู่ ก็ อืม ตัวนี้เราอินกับ ทุกคนเรามีข่าวดีมาบอกข่าวดีมาบอกจ้าก็เป็น ก็ยี่สิบสี่เขาจะจับแบบเขาให้ใส่ชุดอะไรก็ได้เว้ยคือแบบ oh my god มากค่ะแม่ <laughs> เพิ่งก็ก็จะประมาณนั้นก็แบบแบบ ภาพที่คนที่แบบ เฮ้ย อยากได้ชุดผู้ชาย ให้ตายเถอะ เยี่ยมเลย I can make a drop some money, chop and do my money, drop some money, I'm a losing yummy, yeah. To get to get those up on a list I like. Della della with the mama in tonight. Some money, drop and do my money, drop some money, up and lose yummy, yeah. Drop some money, drop and do my money, drop some money, I'm a losing yummy, yeah. ทุกคนช่วงนี้เราติดกระทะเงินมากมันจะมีแต่เงินเงินเงิน โอ้ไม่เติมเพชรโอ้ไม่อยากเติมเด้อ หนึ่งเวลามแจกของเขาแจกเลยว้าว อ๋อ อ่าอะไรสิเอ๊ะมันอยู่ปรับปรุงไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอดเล่นไปค่ะ อยากได้ชุดผู้ชายเออมันต้องปรับปรุงด้วยได้ดูเปล่าฉันแท้ได้ สวยอะครับนั้นนั้น เราจะไม่เล่นโหมด สี่ วี สี่ จากอันดับ แต่อันที่มันเป็นหมาป่าเดียวดายเด้อเราจะมาสุ่มเพื่อนนะคะว่า จะได้คนดีปะ โอเค เออไม่ได้ไม่ได้ใส่บลูทูธมัน เออ เออ ว่าทัดแบตใช่ไหม อืมกูว่าแล้ว โอ้ย ก็จะรังสดเออเจอกับเพื่อนแทง เออเจอกับเพื่อนสามสองหนึ่งโอ้โห เชี่ย what the hello ปืน พันปีหมื่นปี ตายหนึ่ง อ๋อชุดเหมือนเดิม อ่าสองสาววิทิสเออวิสใครวะ
ไป
เฮ้ยป้าโอ้โห
ปิดม่านไปเนี่ย
อยากปิด
เปิดเด้
เปิดทำไมไม่อยากเปิด
ทำไม อะไร อะ
เปล่า
เปล่าอะไรก็เล่นอยู่น่ะ นอนกี่โมง
แม่ โอ้โอ้โอ้
นอนกี่โมง
โห ฮะ
นอนกี่ทุ่ม
ไม่รู้
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวพ่อหนูหนูตาย อุ้ย โอ้โดนยิงหัว มึงอยากแอคนะถ้ามึงแอคอะไรกูแอคกลับแล้วแบบ แอคมาแอคกลับไม่โกงครับ พอดีว่าเป็นชอบคำนั้น อุ๊ย โอ้โห ซ้ำศพดีถ้าซ้ำศพซ้ำกลับอะซ้ำกลับไม่โกงครับซ้ำกลับไม่โกงครับ ได้ ได้ โอเค เออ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 เอาให้เพื่อน เจอแล้วหนึ่ง โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าป้า พันยา เออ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  โอ้ย โอ้โหอยู่แค่ พี เอส ด้วยเอาชื่อคนดังมาเป็นของตัวเองมาสักชาติหนึ่งอ่ะ โอ้ โห มันหัวร้อน อือหือ ตรงนี้แม็กเจ็ดเลยเหรอคะคุณขา โอ้ย เอากันเข้าไป เอาให้เพื่อนเอา นี่อยู่ไหนกันหมดวะเชี่ยไปไหนกันหมดวะ น่ากลัวกลัว โอ้ยโอ้โห
เลขแปดแล้วค่ะ ยังไงคะแล้วต้องน้องได้จากแล้ว
นี่ไง เออ
อะไร โอ้โหมีทั้งหูฟังมีทั้ง
ฮะ
จะเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยว อุ้ยโอ้ ตาย เชี่ย พุ่งตายเชี่ย อืมเอาเข้าไป ตายค่ะเอาเข้าไปค่ะอืมเอาเข้าไป โอ้ มันตาย เชี่ย อ๋อดีนะแรงไม่ตก จะแก้ตัวใหม่แล้วกัน โอ้ยหัวร้อนวันรู้สึก อืม อืม อืมเดี๋ยวพูดพูด มันน่าสับปืนเหมือนโปรอะ เออ นี่ อืม ว้าย เออสวย เมื่อกี้หัวครับจังหวะนี้ drop สูง drop ปืนก็มองมัน ผมพูดจะหรอ เออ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 อ๋อคะแนนเดียวกัน What? เฮ้ย เพื่อน เพื่อน สู้ มัน เพื่อนเออ ท่านนะซ้ำศพจะได้ท่านนะ มันจะเอากบคู่พลังโอเคนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะ เพื่อน ต้องชนะให้ได้นะเพื่อน
ใช้ปืนชาร์จเพื่อน ปืนนั่นแหละ มันโผล่มาแล้วเราก็วิ่งเลย
หืม เออ เออ อันนะ อันนะ สวยกัน เป็นสุดแบบ
เนี่ยกระโปรงอยู่นี่ แม่ซักให้แล้ว นี่ไง กระโปรงใช่ปะ แม่นั่นกระโปรงไปเก็บลูก เล่นอะไรอยู่เนี่ย เล่นอะไรอยู่คะ
โอเคก็ เราจะมา เล่น ซีซีทะเลทรายกันนะคะ แค่ตาเดียวเท่านั้น ก็ไม่ตาเดียวไหรหรอก อืมสังหารเท่ากัน ตาแรกแบบยิงหัว โอ้เจอเงาะป่า จริง เงาะ จุบจุบจุบ อุ้ย สับพิงด้วยสับพิงสับพิง โอ้ยจับนะจับนะ อุ้ย อุ้ยเชื่อมันกูดูนะ อ๋อ เพื่อนจะตาย อ๋อเรียบร้อย ได้สัมมาสัมกับไม่โกงครับ สัมมาสัมกับไม่โกง อีมันรู้สึกมันแค้นแบบโคตรแค้นของโคตรของโคตรแค้นมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย ซับนะคะ วันนี้ก็ขอลา ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า